สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคน วันนี้ก็เดินทางมาจาก ลำนะครับ มาน้ำท่วมทาง เบิ่งรถติด น้ำท่วมทางข้างหน้าครับเพิ่งผ่านมาได้ รถติดแซวซาอยู่ มื้อนี้มากับแม่ทองแปนครับ เนี่ย น้ำท่วมทางเกือบมาบ่ได้ <laughs> ใครอยู่ยังบาดกลับ ฝนตกแฮงครับตกตลอดเบิดมื้อเบิดเว็นเลย ตกตั้งแต่อุบลจนฮอดหม่องลำมากลับมาก็ยังตกมันก็เลยส่งผลให้น้ำท่วมนะครับ วันนี้ก็ มาย่างเลาะเบิ่งน้ำท่วมซะแล้วครับมาหาเก็บยิบโปมนะครับ พาหมอลำดังมาเก็บตั๊กแตนน้ำท่วมครับ <laughs> แม่ว่าขี้เกียจเด้อมันขึ้นมานี่ น้ำท่วมหลายอีหลีนะครับ ท่วมไปเบิดเลย ถ้าพูดบ่ครับหม่องมันท่วมหลาย ท่วมคักท่วมเนี่ย ก็ขี่ไกลมาแล้ว แม่ว่างรถ เนาะ ถ้าแม่นโตมาอีกนี่แฮงสิหนักเลยนี่เที่ยวบ่ได้เลย
แต่พ่อเขาเฮ็ดสูง
<laughs> สี่โวยสี่บายเหรอ เขาสิว่าหมอลำรถตายเด้อเนี่ย <laughs> ระวังเด้อเนี่ยอย่าเฝ้ามันยังหลายอยู่ เขาสิว่าหมอลำรถตายเด้อ จอดเบิ่งน้ำท่วมครับ อยู่ไสค่ะอยู่บุรีรัมย์ครับ แม่นบ่ อยู่บุรีรัมย์ครับผม อ่านมาเดี๋ยว แม่กลับมาตะล่ำกลับเมืองอุบล ได้ครับได้ครับ คือทีมงาน สวัสดีครับคุณพ่อนุกมือกลองระดับเทพนะครับ คุณพ่อมีความรู้สึกยังไงกับ น้ำท่วมครับ
รู้สึกว่าดีใจตัวน้ำท่วมเย็นดี
<laughs> บริตนเข้าเจ้าปะครับ
ที่โตกับที่โตตัวไฟธรรมชาติเนาะปลากระไหล
<laughs> รู้สึกดีใจตื่นเต้นในป่านะครับ
หากินปลาไง
รู้สึกดีใจครับเห็นน้ำท่วม
ครับมายามเบิงเขาเจ้าใส่แยง ใส่แยงนะครับ เอาเขาเจ้ามันบ่แล่นออกบ่พอ บ่ใส่อันปากมัน พอมาแต่ไสครับ
โอ้ยพอมาจะเที่ยวสมบังน้ำบังในสิละ
<laughs> มาตาเบิ่งน้ำแกงนะครับ
เบิ่งน้ำแกง เบิ่งน้ำท่วมนี่ละ
เป็นหยังคือจอดรถเนาะครับไอ้ไม่ตีว่าซั่น <laughs> จำคนผิดแล้วบ่ครับ เพราะแม่นอ้ายไม่ตีนะครับ
แล้วก็ไป
จอดรถ
ยาดูซึมนั่น
เบิ่งน้ำแกงครับ ทานน้ำแกงมา
พายาง
ครับหมดเด้อครับ อีกข้างนึงก็ได้
เออย้ำ
พยายามปลาบ่ครับ พยายามต้มนี่แหละครับ
อันนี้มายามตรงนะครับ
โอ้ยยายเบิ่งแน่ครับ
เอายามผมสิเบิ่งครับ
แค่รอบแล้วครับยามโอ้ยหลายรอบแล้วปีนี้ขายได้เกือบพันแล้วครับ
โอ้ขายได้เกือบพันแล้วว่าซั่น
ว่าย้ำ
เอาบ่ยามบ่ครับนี่
แม่
ย้ำพยายามใจขาว
นะครับเพิ่นใส่ลีไว้
เดี๋ยวขายละ2-3 พัน
หัวมดเด็กปลาคู่ผมแตกมือเศร้าเนี่ยในทั้งดำใหญ่เนี่ยแตกดากออกเลยนี่เฮียผมไม่กลัวแล้วมันขึ้นเลยแล้วจะย้ำเหรอผมย้ำเหรอลงมาเลยครับ
อ้าว
เราไปเก็บกู้กันนี่
เต้นไหนคนยามปลาเบิ่ง
นี่ไงบ่ ปลาคู่ปลาคู่ ปลาใหญ่กันปลาใหญ่กันเขาครับ
ขณะนี้ฝนก็กำลังตกอยู่ครับอีกบ่โดนคาดว่าทางนี้ อาจจะท่วมคือกันครับ
ไอ้ก็ดิ นี่ลงน้ำของปลาเนี่ย แล้วเจ้าวิธีไหนเห็นว่าบ่นอน
เอ้าอิหยังอยู่หั่น โอทอน้อยบ่ เสียงเหมือนพี่ไม่ตีเลยครับโอ้ศิษย์สำนักเดียวกันครับสงสัย มันเป็นน้ำโทนเสียงครับ
ยกปาก
โอ้เข้าเจ้ายกขึ้นแนวนั้นตอนนี้ นะครับหมานบ่หมานครับรุ่นกันครับผม นี่ครับ จาก
จับไหมจับไหม
ผู้บ่าวไทยบ้านของบุรีรัมย์นะครับ
จับไหมเนี่ย บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่แหละครับผม
ไว้พ่อสีบ่ลองตีลังกาละมุนเข้าไปในแยงเบิ่ง
ดีดี โอ้ยบ่ไหว เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆปลาพ่อจอก
โอ้ย เขาก็ไล่หัวไปจะดี ไอ้บอกขาวโอ้ยพวกขาว
โอเคครับโอเคบ่ไหวยันแขะ
เราเริ่มไล่ไป
วัยรุ่น TikTok วัยรุ่น TikTok
นะครับคุณแม่รอลุ้นนะครับ คุณแม่ทองแปนตาเบิงปลาครับ ตาสื่อดิ <laughs> ต้องว่าเหี่ยวแล้วทาซื้อปลา ถือโอกาสซื้อปลาซิวเมื่อหมกนะครับหมกใส่ใบผักอีตู
แรกเลยเขา
หน้าพ่อแดงบ่แม่นสิอื้อๆบ่แม่นตีลังกาขวามกันแท้ลงสนั่นอยู่บ่ครับ
สงสัยอยู่
โอ้
บ่ได้อยู่เอา
แม่นปลาดุกปลาคอตีลังกาขามกันแท้เซี่ยวซะ บ่จักครับโอ้ยเป็นตาหลายแท้วะตามมึกทึกอยู่ อื้อหือมีแต่ปลาดุกคอก
เบิ่งแน่ลูกหลาเพิ่นหากินนั่น
แม่บอกกับพี่น้องนะครับ
บัดนี้ลูกหลาคู่ผู้คู่คน แม่มาแต่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หาซื้อปลา
อาซื้อปลานะครับ
ถ้าก็ได้จอดที่มองนี่ ได้บ่นอบาดนั้นมันแม่ต้องเป็นหาซื้อ
ปลาขมอนมันหูนั่นแหละ ว่าได้3,000เลย
บ่ขาย ได้ทุกพัน
เราบ่เห็นมาดูวะ
เอาบ่เห็นบ่สีบ่
ว่าหันไหม
เอาหาว่า ใช่เหรอหาเบิ่งดีๆครับถ่ายอยู่ พอเสียงไปตัด
โอ้นี่ดิ
คนกำลังลิ้นเขาก็เจ้างามเนาะ งามกำลังอันสัตว์แนวนี้นี่ห่วย
ปลาเป็นเม็ด
ความเรียบร้อยเลยนี่
มันหลายใหญ่ไฟแห้งนี่มอง เดี๋ยวจะพบสิ โอ้ยผมบ่ใส่ บ่
เห็นปะลงกินก่อนบ่ได้หรอก
อ้าว
กำลังเลือกอยู่
26นี่ ถามไปบอกสิ เฮ้ยเบอร์25
อ้าวแล้วมันเลือกมาเถอะ
เอาเราสิมากำเอาที่ละตัวนั่นน่ะบ่
โทษนะ
อย่าว่าเถอะเว้ยโอ้เราเศร้าขี้เหงื่อออกอยู่
เอาถุงยาวอยู่
มันสิได้งามตัวเราวะ
เอาบ่ไปเนี่ย
ไปบ่ครับ
ก็เอาเราเห็นไหม
ลองบ่
<laughs> พ่อนกอยากเมื่อปลาปลาว่าซั่น <laughs> ผู้หนึงด่าซื้อปลาอยู่ผู้หนึงสิเมื่อแนวใด <laughs> ใจเย็นด่าซื้อปลาก่อนครับ
นี่เป็นรสชาติ เพื่อนบ่
กัน
ทางผู้ก็ท่วมให้หน้าครับเต็มเลยบ่เห็นฮอดปลายเขา แม่น มาหากินก็เอาด่างเอามองมาใส่นี่โอ้ยเก็บปลาขาวน้อยปลาขี้เดือดปลาเค็งนี่คักเลยเลยครับนี่ ทางผม
จอบว่าจะจอบภาระของเพิ่นเพิ่นมากก่อนจังว่า
ได้หรอปะ
ปลาเป็นด้วยที่ปลาบินนี่
ตรงนี้นี่เอารอบใหญ่ซะแล้วมาใส่นี่
ขายได้เงิน 3,000แล้วว่ะ
ไล่มา รอบมาใส่นี่
นี่หมดจันหน่อยเฉพาะมื้อนี้ขายได้3,000
เออ โอ้
3,000เงิน
หัวซากระเทียมทวนเข้าไปในแยง
เอาอันรอบใหญ่มาใส่บึกใส่นี่พอดีเลย
โอ้ฉลาดเลย
คุณ เออ ได้แล้ว ผม โอ้
เราอะไรปลาโอ้ฉลาดเว้ย
อันไหนเราของ
เดี๋ยวทุกคนปลาแล่นออกมาว่ะ
สวัสดีเด้อครับ11 คนเข้ามาเบิ่งครับ
โอ้
ต่างคนต่างรุ่นครับคนรุ่นปลา
เราเหี่ยวทั้งวัน แล้วเก็บเศษไหม
เฮ็ดดีๆนะครับเฮ็ดดีๆนะแม่ปลาทีเนี้ย
ถูกอะไรนะคะ น้อยบ่แกง กูใส่เต็มหมดเลย
แม่นอยู่บ่คนเฒ่าเป็นคนเฒ่า
แล้วเงินเรากันทุกวันนอกอาจารย์
ใส่ได้3,000อ่ะได้เพิ่น
มันออกข้างแล้วเนี่ยนี่เนาะ
3,000ไหนสมมติขายกลาง
แม่นค่ะแม่นซุปเต็มหน้านี่คือสิคักเนาะพ่อ
ยึดกระบะต่อเลยปลา
แม่น
เออ
ปลาอะไรยังบ่ถูก
เห็นแดงขึ้น ปลาอยู่แล้ว
เรียบร้อยแล้วเอาเรียบร้อย
เอาแล้วบ่ล่ะ
ปลาหน่อยแล้ว
เอาง่ายแท้
ตัวไหนมันคือ น่ะเห็นบ่
ง่ายคักเนาะครับ
ไม่อยากเลย
เอาเสียใหม่เนี่ยยิงเหี่ยว
น้ำน้อยๆเนี่ยน้อยเรารับเลย
เอาไปเด้อเดี๋ยวเฮ็ดดี
เออ
ขายเงิน3,000แล้วมัน
หน่อยอยู่บ้านหน่อยแล้วก็พอมันกี่แล้ว
ปลาตัวไหนของไม่เก็บไม่ได้อาจารย์เนาะ
โอ้ยเซ็ตเลย
นี่บ่ได้
แม่นเพิ่นเฮ็ดเป็นง่าเป็นเย็บเป็นง่าใส่พร้อมแต่ว่ามันบ่แล่นส่วนขึ้นนะ
โตกลางมา
ทั้งปีแล้ว
เออเป็นไงนะ
เป็นงานเป็นรีบนะออกบ่ได้
เอออะไรมาเบิ่งมึงแกตัดต่อ
มาแล้วแม่มาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวลายสิทำตรงอยู่
เกิดมึงอยู่
คือว่า
โอ้ปลาขาวน้อยบ่หรือปลาเข็งนี่
ครับเพิ่นเนี่ย
เหลือแต่ตัวหน่อยนะตัวใหญ่ขึ้นเนาะมีหลี
โอ้เนาะงามมีใหญ่ปลางาม
นะครับมาเบิ่งปลาบาดนี้ยามมาแล้ว
เอาหน่อย
โอ้ยปลาขาวม่นครับ
เอาหมด
นี่ตะโตมงามนี่แหละ
ปลาไง
โอ้ย งามครับเว้ย
แม่นี่มัน แห้งเนาะ
ประเด็นเนาะ
โอ้ยประแดด
ปลาดุกหน่อยมีเนาะ
ไปอู
ปลาดุกหน่อยมีเนาะ
โอ้นี่ก็ถืออีกว่ะ
โอ้นี่ก็มีอีกเว้ย
สองก๊อก
ถุงมาใส่ไว้
เราจะขายอยู่
ขอซื้อเอาดับ
ของสื่อไปหมกแรงนี่นะ
ขายอยู่ขายอยู่
ขายอยู่
ถุงอยู่รถ บ่ขายน่าได้ยามมาล่ะ บ่ขายป่นนะท่านเลยป่นปลา
โอ้ยได้ปลาเนาะ
มื้อเช้านี้ได้เต็มดีครับ
จนแตกนะ
เต้ากะละมังไอ้กระคู่ดำกับคู่เงาๆเนี่ย
เออ
แตกไอ้มีแต่ปลาผมเนี่ยแตก
กวาดลงน้ำเลยดีครับบ่เอาเลย
เอาหอบเอาแล้ว
เออ
อันไหนเอาไหนก็เอาอันไหนก็ได้ก็
ปลายังไงอาจารย์ปลาข้าวมุน
ขายมานะครับ เท่าไหร่
พักกันแย่งมาแล้ว
ขายอยู่บ่ครับนี่
ขายครับ
เอา
ขายจังไดนี่ขายจังไดได้เพิ่นเบิ่งแหน่
เออเอาอยู่เพิ่นจะว่าหรอก
เออ
ทุกคน
สอดได้ไหม
เฮ็ดให้มันสูบปากมันโลดครับ
เอาถุงไม้ถุงไม้ ผมสอนอยู่
ไงคุณแม่สิซื้อจักบาท
เอาจักบาทครับผู้ใหญ่ตั้งแต่ถึงอันนี้ตะกร้าละ20 บาทนี่
เดี๋
ตะกร้าละข้าวบ่
ยวผมถามเพิ่นก่อนเด้อ แม่สิเอาจักบาทครับ
เอา
แม่สิเอาจักบาท
50 บาท
เอา 50เอา50 บาทครับ
นะ
เอา50 บาทเอาถุงตาให้ลูกจับไว้
50บาท โอ้
จับไว้
โอ้ตะกร้าละ20ตะกร้าละ20ครับพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากได้ ทางบ่มีดอกว่า ทางมีก็บ่อึดบ่อยากคือกันนี่แหละครับ
ถุงตาให้ลูก50 บาท
เอ้ย50 บาทหกอันนี้
เอาละ
ตามตะกร้า
นะครับ
เออได้
เลยครับ
เอ้
ครับ
ยขอบคุณครับจะไม่หายหลายแห้ง
เอาเงินให้เพิ่น
ไอ้ผมไม่รู้เนี่ย
ได้ละเงิน
เอาเงินให้เพิ่น
เอากู
แม่ใช้ละเงินเพิ่น กำลังหา โอ้ยโอ้ยยายไปหาปลาตีประสัน <laughs> บ่ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ครับ
ได้ละป่ะ
แม่มาตะล่ำครับผมก็เลยมาจอดเหี่ยวข้างทางอ่ะพอดีเขาเจ้ามายามลีครับก็เลยพอดีพอ
มี 10 บาทเนี่ย มีเงินมี10 บาทอยู่บ่ เอาเงิน10 บาทใส่เนี่ย
เดี๋ยวน้ำพอแดงครับ
บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่นะครับผมพี่น้อง นี่ครับโอเค
มาหาซื้อปลา
เขาว่างไปหมดแล้ว
มีอยู่บ่
ไอ้ลงยูทูบเหรอครับ
เออ เอานาคนแน่
เพิ่นบ่ฮู้จักแม่ฮู้จักบ่ครับนี่ผู้ใด
บ่ครับ
จักแม่ทองแปนพันภูผาบ่ครับ
หมอแม่ต้องแกนที่ว่าไอ้ลงยูทูบดีๆบ่
<laughs>
เจ้ากดเข้าไป เจ้าแม่ลำกรทองแฟนพันธุภาชีวิตเจ้าเลย
งานเนี่ยผมเบิ่งเรื่อยอยู่เบิ่งนี่ว่าในไอ้นี่ เบิ่งใน YouTube มันน่ะ
อายครับได้ปลาแล้ว
ให้เบิ่งเอาอีกตัวหนึงบ่นี่
<laughs> ไปครับมันสิคำทาง
ผู้เดียวกันนี่แหละครับที่ว่าหนังกลางกองทางไทยกลางออกอยู่เดียวกันเลย ผมนี่ใกล้ๆกันนี่แหละครับนี่
โทรศัพท์ บ่ลูกหลานมันคำแล้วแม่
มันสิคำครับผมไปครับมาแล้ว อ้ายขึ้นรถครับ
แรงมันจะอยู่นี่ละ
พ่อแดงอยู่นี่วะ
เอาเขาไปไว้ในอีกคน
ข้างเลยบ่
นั่นไหนบ่ มาบ่ได้มา
น้ำท่วมมาซื้อปลามาเจ้าอยู่ ได้ซื้อปลาขาวมดเลย
พ่อแป๊บนึงครับ
นั่นเนี่ย
เกลือเนาะ
ของแรง
เกลือเศร้าไปพ่อ
แล้วก็ที่